สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้หน้างานอยู่ที่ชลบุรีนะครับผมงานกับชุดแทงน้ำหอสูงนะครับชุดนี้เป็นถังขนาด สามพัน ลิตรสองใบนะครับผม มีตัวแทงน้ำนะครับข้างบนก็จะเป็นชุดโซลาร์เซลล์นะครับผมข้างบนหลังคาจะใส่โซลาร์เซลล์ทั้งหมดสิบแผงนะครับ ตัวนี้เป็น mono half cell เจ็ดร้อยห้า วัตต์นะครับสิบแผงตัวนี้ผลิตไฟ ใช้สำหรับปั๊มแล้วก็ใช้ในบ้านนะครับผม ไว้บนหอหลังคาเลยนะครับเส้นนี้ก็เป็นถังขนาด สามพัน ลิตรสามใบนะครับ ถังชุดนี้เราจะใช้ของดอนอันนี้ลูกค้ามีของของลูกค้าแล้วนะครับเส้นนี้ ครับถังของลูกค้าตัวนี้ก็จะมีชุดราวกันตกนะครับผม ถักเหล็กสวยงามเลยนะครับผมมีราวกันตกนะครับตัวนี้ตัวนี้ใช้เสาค้ำแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด อ่าสิบสองต้นนะครับผม อัดแข็งแรงเลยนะครับตัวนี้ ครับตัวบันไดก็จะเป็นบันไดวนนะครับเป็นชานพัก เดินขึ้นง่ายนะครับสะดวกเลยนะครับเส้นนี้นะครับ ตัวโครงถักแล้วก็ถักสองชั้นนะครับตัวนี้รับน้ำหนักเนื่องจากรับน้ำหนักโหลดค่อนข้างเยอะนะครับทั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ ตัวถังน้ำนะครับ มีทั้งหมดได้ประมาณสิบสองตันได้ครับตัวนี้ นะครับ โครงสร้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับบันไดก็เส้นนี้ก็เป็นเหล็ก กล่องนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าต้องการเดินขึ้นง่ายนะครับผมเส้นนี้ เราก็จะทำให้ลูกค้าตัวเสาก็จะเป็นเหล็กแป๊บน้ำสี่นิ้วนะครับผมเส้นนี้ครับ สวยงามเลยนะครับแข็งแรงเลยครับเส้นนี้ ไม่มีทรุดแน่นอนครับผม นะครับ อันนี้ถัก แรงเลยนะครับฐานรากก็จะเป็นตอหม้อนะครับ เชื่อมเหล็กหนาใหญ่มากนะครับโรย ตอหม้อฐานขึ้นมานะครับ วันนี้มีลงเข็มด้วยนะครับยี่สิบต้นนะครับผมฐานราก ขนาดสี่เมตรนะครับ ฐานเข็มเจาะนะครับผมตัวนี้ สวยงามแข็งแรงเลยตัวนี้ใช้เครนยกนะครับในเครนของเรานะครับ ยกงานขึ้นนะครับ การท่านใดสนใจนะครับผม อ่าอยากได้งานดีๆนะครับผมใช้งานนานๆนะตัวนี้เป็นเหล็กแป๊บน้ำของซิก้านะครับอายุยี่สิบปีขึ้นนะครับผมนะครับทำครั้งเดียวใช้งานตลอดอายุนะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับผมขอบคุณครับ